สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์นะคะ ก็ห่างหายกันไปหลายวัน ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปหาลายถักสวยๆมาฝากเพื่อนนักถักกันค่ะ ก็ได้ชุดนี้มานะคะ ที่ใช้เวลาหลายวันก็เพราะว่าชุดนี้น้องเขามีความยาวนะคะ มีความยาวความพริ้ว แล้วก็มีสองชั้นแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องใช้เวลานิดหน่อย ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรอรับคลิปใหม่ๆด้วย ก่อนจะไปดูวิธีถักก็ไปดูอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะ คุณป้าก็จะใช้ไหมเบอร์สิบหกนะคะ ใช้สองเส้นควบแบบนี้ ในคลิปนี้คุณป้าจะใช้สีโอวัลตินเพื่อสาธิตนะคะ จะได้เห็นลายชัดเจนเนาะ แล้วก็เข็มเหมือนเดิมค่ะ คุณป้าก็ใช้เข็มหัวเงินเบอร์สอง หรือ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนจะไปดูเราก็จะไปดูขนาดไซส์ที่เราจะทำกันก่อนค่ะ ขนาดรอบตัวนะคะ รอบตัวแบบนี้คุณป้าวัดแล้วได้ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ รอบ รอบตัวเลยนะคะ แล้วก็ช่วงคอ ช่วงคอนี้ ความลึกของช่วงคอนี้จะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ ความลึกแบบนี้ แล้วก็รอบวงแขน รอบวงแขน สิบเอ็ด นิ้ว ความยาวของชุดกระโปรงชุดนี้จากไหล่เลยนะคะ จากไหล่จนมาถึงชายกระโปรง ได้ความยาวที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ค่ะ เราก็จะถักตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการถักห่วงนะคะขึ้นต้นโซ่ห้า พันสองครั้ง จิ้มลงตรงหลักแรกเลยนะคะ นี่คือหนึ่งห่วง ต่อไปโซ่สี่ พันสองครั้ง ทีนี้ต่อต่อไปเราก็จะขึ้นต้นโซ่สีไปตลอดเลยนะคะ ในทุกห่วง ทั้งหมดจะมีอยู่สี่สิบห่วง จะเป็นการถักสองขั้นตอนนะคะ เราจะเริ่มจาก ตัวเสื้อขึ้นไปก่อน ค่ะ ถักให้ครบสี่สิบห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงต่อ ทีนี้เราถักได้ครบสี่สิบห่วงแล้ว เราจะมารวบห่วงเป็นวงกลม จากนั้นเลื่อนมาไว้ตรงห่วงแรก ขึ้นต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง พันหนึ่งครั้งอีกสองหลัก จะอยู่ในช่องเดิมนะคะ จากนั้นโซ่สอง พันหนึ่งครั้งในห่วงถัดไป โซ่สอง พันหนึ่งครั้งเป็นตัว วี แบบนี้ จากนั้นโซ่สอง พันหนึ่งครั้งอีกสองหลัก ในห่วงถัดไป โซ่สอง พันหนึ่งครั้งอีกสองหลัก ลงที่เดิม จากนั้นโซ่สองแล้วมาคอทอตรง ห่วงถัดไป จากนั้นโซ่ห้า คอทอตรงห่วงถัดไป โซ่สอง พันหนึ่งครั้งสองหลัก ตรงห่วงถัดไป และพันหนึ่งครั้ง อีกสองหลักนะคะ จะได้งานแบบนี้ นี่คือหนึ่งช่วงลาย จากนั้นเราก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย พอมาได้หนึ่งช่วงลายแล้ว เพื่อนๆถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูนะคะ ตรงนี้ก็จะถักเหมือนเดิมเลย ค่ะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ เราก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ เราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่สองแล้วก็มา รวบห่วงกับ โซ่สามแรกที่เราขึ้นต้นไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถว ต่อไปด้วยการเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางแบบนี้ ขึ้นต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง พันหนึ่งครั้งอีกสองหลัก เดี๋ยวคุณป้าลืมบอกนะคะ ช่วงลายถ้าครบแถวแล้วนะคะ จะมีช่วงลายแบบนี้อยู่ แปดช่วงลายนะคะ อย่าให้ขาดอย่าให้เกินนะคะ ทีนี้มาดูต่อเลยค่ะ โซ่หนึ่งเราจะพันหนึ่งครั้งลงตรงช่องโซ่นี้นะคะ ตรงตัว วี นี้ เจ็ดหลัก ได้ครบเจ็ดหลักแล้วโซ่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมตรงเหมือนตรงที่เราเริ่มต้น พันหนึ่งครั้งสองหลัก โซ่สองพันหนึ่งครั้งอีกสองหลักจะได้งานแบบนี้ จากนั้นเราจะโซ่สองแล้วก็มาคอทอตรงนี้ ตรงช่องโซ่ห้า จากนั้นโซ่สอง โยงมา ตรงนี้เลย เราก็จะได้หนึ่งช่วงลายแล้ว นะคะหนึ่งช่วงลายจะเป็นแบบนี้ เราจะถักแบบนี้ไปครบแถวเลยนะคะอย่าลืมเวลา ช่วงลายถัดไปถ้าจำไม่ได้นะคะย้อนกลับมาดูตรงนี้เลยค่ะ จะถักเหมือนกันนะคะ ถักให้ครบแถวก่อนค่ะ พอได้ครบแถวแล้วเราจะได้งานแบบนี้นะคะ มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ ทุกครั้งนะคะเราจะเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางแบบนี้ตอนขึ้นต้น จะสังเกตว่าตอนขึ้นต้นเราก็จะถักเหมือนเดิม ทีนี้มาดูตรงช่วงลายค่ะ โซ่หนึ่ง เราจะพันหนึ่งครั้งทุกหลักและขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ก็จะมีอยู่เจ็ดหลักนะคะ โซ่หนึ่ง ตรงนี้ก็เหมือนเดิม คุณป้าก็จะถักไวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ จะเหมือนเดิมเลย มาถึงตรงนี้เราก็โซ่หนึ่งแล้วโยงมาเลย นี่คือหนึ่งช่วงลาย จากนั้นเราก็จะถักไปเลยค่ะ ถักให้ครบแถวเลย ค่ะ พอเราได้ครบแถวแล้วก็จะได้งานแบบนี้ นี่คือหนึ่งช่วงลาย ทีนี้มาดูแถวต่อไป อันนี้คุณป้าได้ทำการขึ้นต้นไว้แล้วนะคะ คือว่ามันจะทำเหมือนกัน คุณป้าก็ไม่ให้เสียเวลานะคะ ขึ้นต้นไว้ทีนี้เราจะมาดูช่วงลายเลยนะคะ เราจะโซ่สอง แล้วมาคอทอ แบบนี้ ต่อไปโซ่สาม เราจะคอทอ ช่องตรงนี้แบบนี้นะคะ สำหรับนักถักที่ ถักเก่งๆนะคะ แค่เห็นแนวทางก็ทำได้แล้วนะ แต่คุณป้าจะย้ำนะคะ สำหรับมือใหม่คุณป้าก็อยากให้ถักได้เนาะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ทำตามคุณป้าไปทุกขั้นตอนเดี๋ยวก็เก่งเองนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ ในห่วงนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่ห้าห่วงนะคะ ตรงนี้ก็ก็โซ่สอง ช่อง ช่องตรงนี้ก็จะเหมือนเดิม ถ้าใครที่ดูแต่แรกก็ จะเห็นว่าคุณป้า ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ตรงไหนที่ถักเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกๆคุณป้าก็จะข้ามนะคะ คุณป้าจะถักไว้แล้วก็ข้ามไปตรงที่ เป็นลายใหม่นะคะ เป็นที่เรายังไม่ได้ถัก แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ตรงนี้ก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิม โซ่สอง นี่ค่ะหนึ่งช่วงลายของเรา นะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักมาได้ครบแถวแล้วนะคะ จะสังเกตว่าตรงช่องนี้จะมีอยู่ ห้าห่วงนะคะ ช่องโซ่สาม ทีนี้มาดูแถวต่อไปก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนเดิมทุกอย่าง จะแตกต่างก็ตรงที่ช่องโซ่สามนี้เขาจะลดลงนะคะ จะเหลืออยู่สี่ สี่ห่วง ตรงนี้ก็เหมือนเดิม โซ่หนึ่งเหมือนเดิม เราจะถักแบบนี้ไปอีกสองแถวนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย เพื่อนๆก็ถักให้ครบสองแถว จนเหลือห่วงอยู่สามห่วงนะคะ ห่วงสับปะรดนี้จะเหลืออยู่สามห่วง พอถึงแถวนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะ ถักแบบนี้ไปอีกสองแถวนะคะ จะเหมือนกันเลย ลงมือทำเลยค่ะ พอถักมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ได้หกแถวแล้ว จะได้งานแบบนี้ ทีนี้เราจะมาดูแถวที่เจ็ดกันนะคะ มาดูแถวที่เจ็ด คุณป้าได้ขึ้นต้นไว้นะคะ ขึ้นต้นก็เหมือนเดิม เราจะเพิ่มตรงนี้เป็นโซ่สาม ตรงลูกสับปะรดก็เหมือนเดิม แต่งานก็จะลดข้าวเหลืออยู่ สองห่วง โซ่สามจะเหลืออยู่สองห่วงแบบนี้ ตรงนี้ก็เพิ่มเป็นโซ่สาม ตรงนี้ก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปโซ่ห้า โยงมา แบบนี้เลย นี้ก็จะได้หนึ่งช่วงลายแล้ว นี่นะคะ คุณป้าได้หนึ่งช่วงลายแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้หนึ่งช่วงลาย เราก็ถักแบบนี้วนไปให้ครบแถวเลยค่ะ ความแตกต่างก็คือตรงโซ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สาม ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ตรงนี้โซ่ห้า ค่ะ พอเราถักได้ครบแถวแล้วจะได้งานแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูแถวต่อไปที่คุณป้าเริ่มต้นไว้ เพราะว่าจะถักเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ตรงนี้ ลูกสับปะรดจะเหลือห่วงตรงนี้อยู่หนึ่งห่วง มาดูเลยค่ะ ต่อไปเราจะถักโซ่ห้า แล้วมาคอทอตรง ช่องโซ่ห้า และก็โซ่ห้า ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิม นี่เราจะได้หนึ่งช่วงลายแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดแถวเลย นี่คือตรงจุดเริ่มต้น ถักให้ครบแถวค่ะ พอถักได้ครบแถวแล้วเราจะได้งานแบบนี้นะคะ มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ เรามาถึงแถวที่ แถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้า โซ่สามแล้วก็ขึ้นต้นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่สามเราจะคอทอตรง ห่วงโซ่สาม โซ่สามโยงมาตรงนี้เลย จะได้งานแบบนี้ จากนั้นโซ่สาม คอทอ โซ่ห้า คอทอ ตรงห่วง โซ่ห้า ต่อไปโซ่สาม โยงมาตรงนี้เลย เราจะได้หนึ่งช่วงลายแบบนี้ จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเริ่มต้น ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ต่อไปเราจะถักแถวที่สิบกันนะคะ ตอนขึ้นต้นก็เหมือนเดิม ต่อไปเราโยงมาตรงนี้เลย เราจะปิดงานสับปะรด จะได้งานแบบนี้ ต่อไปโซ่สาม คอทอ โซ่ห้า คอทอ โซ่ห้า เดี๋ยวคุณป้าจะทวนอีกทีหนึ่งนะคะ โซ่สามโยงมาเลย เราก็จะได้หนึ่งช่วงลายแล้ว นี่คือหนึ่งช่วงลายนะคะ พอเราปิดงานตรงนี้เสร็จตรงลูกสับปะรดนี้เสร็จนะคะ โซ่สาม คอทอ โซ่ห้า คอทอ โซ่ห้า คอทอ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็โยงมาปิดลูกสับปะรดอันที่สอง เราจะถัก แบบนี้วนไปให้ ครบรอบหนึ่งแถวเลยนะคะ พอทำได้ครบหนึ่งแถวแล้วนะคะ งานก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้มาดูแถวต่อไปเลยนะคะ เริ่มต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง ก็ได้สองหลักแล้วโยงมา ตรงนี้เลย พันหนึ่งครั้งสองหลัก จะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะโซ่ห้า คอทอ โซ่ห้า คอทอ สองครั้งแบบนี้ จากนั้นเราจะพันหนึ่งครั้ง สองหลัก โซ่สอง พันหนึ่งครั้งตรงที่เดิมอีกสองหลัก จากนั้นมาคอทอ จะได้แบบนี้นะคะ คล้ายๆกับรูปหัวใจ ต่อไปโซ่ห้า และโซ่ห้า พันหนึ่งครั้งสองหลักตรงนี้ก็จะเหมือนตอนที่เราเริ่มต้น ค่ะจะได้งานแบบนี้เราจะถัก แบบนี้ไปตลอดแถวเลยก็ปิดงานสับปะรดแล้วนะคะ คงจะต้องมีต่อในคลิปที่สองนะคะถักตรงนี้ให้ครบรอบไปก่อน เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูงานที่เราจะขึ้นต่อไปนะคะ นี่ค่ะที่คุณป้าทำเครื่องหมายไว้ คือเราถักมาถึงตรงนี้ ต่อไปในคลิปที่สองเราก็จะเริ่ม ไปตรงใต้รักแร้แล้วก็จะมีการลดแล้วก็ลดตรงช่วงคอนะคะ ขึ้นไปเป็นไหล่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปที่สองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ